โจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า ปลอกมวล สอง กิโลกรัม ถูกยืดด้วยสปริง ซึ่งมีค่า K สามสิบ นิวตันต่อเมตรนะครับ และสปริงมีความยาวปกติขณะที่สปริงไม่ยืดไม่หดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร ถูกปล่อยจากสภาพหยุดนิ่งที่จุด A นะครับ ให้เคลื่อนที่ไปตามราวเรียบภายใต้แรงกระทำ ห้าสิบ นิวตัน โจทย์ให้หาความเร็ว V ขณะที่ผ่านจุด B นะครับ ข้อนี้นะครับเราจะใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็คือ U เท่ากับ เดลต้า T บวก เดลต้า วี จี นะครับ บวก เดลต้า วี อี นะครับ เรามาดูที่ U กันก่อนนะครับ U ก็คืองานของแรงภายนอกที่มากระทำนะครับ ในที่นี้ก็คืองานเนื่องจากแรง ห้าสิบ นิวตันนะครับ ที่กระทำในทิศทางนี้นะครับทำมุม สามสิบ องศากับแกน Y นะครับ เคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ ห้าสิบ คอส สามสิบ องศานะครับ คูณกับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร เราก็จะได้ U ก็คือ หกสิบสี่จุดเก้าห้าสอง จูลนะครับ ต่อมานะครับ เดลต้า T เดลต้า T ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์นะครับ สูตรของพลังงานจลน์ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับ เดลต้าในที่นี้ก็คือ ผลต่างของความเร็วนะครับ ก็จะได้ หนึ่งส่วนสอง m คูณกับความเร็วนะครับ ความเร็วที่จุด B นะครับ ยกกำลังสอง ลบกับความเร็วที่จุด A นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ความเร็วที่จุด A นะครับ วี เอ วัตถุเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะครับ ที่จุด A นะครับ ฉะนั้น วี เอ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้ หนึ่งส่วนสอง M ก็คือมวลของปลอกก็คือ สอง กิโลกรัมนะครับ คูณกับ วี บี ยกกำลังสองนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ เดลต้า T ก็คือ วี บี ยกกำลังสองนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูที่ เดลต้า วี จี นะครับ เดลต้า วี จี ก็คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ สูตรของมันก็คือ เอ็ม จี เอช นะครับ เดลต้าในที่นี้ก็คือผลต่างของ H นะครับ ผลต่างของความสูงนะครับ เราก็จะได้ เอ็ม จี คูณกับ เอช บี นะครับ ความสูงที่จุด B ลบกับความสูงที่จุด A นะครับ เราจะให้ตรงนี้ที่จุด A นะครับ เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ฉะนั้น เอช เอ นะครับ เอช เอ ก็จะได้ศูนย์นะครับ ส่วนที่จุด B นะครับ เอช บี นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ M ก็คือ สอง กิโลกรัมนะครับ G ก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง เอช บี ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็จะได้ เดลต้า วี จี ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสี่สาม จูลนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ เดลต้า วี อี นะครับ เดลต้า วี อี ก็คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ ของสปริงนะครับ สูตรก็คือ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ ในที่นี้มันเป็นเดลต้านะครับ เราก็จะทำให้เป็นผลต่างก็จะได้ เอ็กซ์ บี กำลังสองลบ เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสองนะครับ เรามาดูที่ เอ็กซ์ เอ กันก่อนนะครับ เอ็กซ์ เอ นะครับ โจทย์ให้มานะครับ ขณะที่สปริงไม่ยืดไม่หดนะครับ จะมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ที่จุด A นะครับ ความยาวรวมของสปริงก็คือ สอง เมตรนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ระยะยืดหดของสปริงที่จุด A ก็คือ สองลบหนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เมตร เรามาดูที่จุด B นะครับ ที่จุด B นะครับ รูปนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็จะได้ว่า ความยาวรวมนะครับของสปริงที่จุด B นะครับ ก็คือ square root หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสอง บวก สอง ยกกำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า เมตรนะครับ เราก็จะได้ เอ็กซ์ บี นะครับ ระยะยืดหดของสปริงที่จุด B นะครับ ก็คือ สองจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เมตร แล้วก็มาแทนค่านะครับ ใน เดลต้า วี อี นะครับ หนึ่งส่วนสอง K ก็คือ สามสิบ นิวตันต่อเมตร เอ็กซ์ บี ก็คือ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ เอ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เราก็จะได้ เดลต้า วี อี นะครับ ก็คือ สิบเอ็ดจุดสองห้า จูลนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูที่สมการอนุรักษ์พลังงานกันนะครับ แทนค่าลงไปนะครับ U ก็คือ หกสิบสี่จุดเก้าห้าสอง จูลนะครับ เดลต้า T ก็คือ วี บี ยกกำลังสอง เดลต้า วี จี ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่สาม จูล ส่วน เดลต้า วี อี ก็คือ สิบเอ็ดจุดสองห้า จูลนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ วี บี ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่จุดเก้าสองเจ็ด เมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ